สวัสดีวันจันทร์ค่ะทุกคน วันนี้วัน หยุดค่ะ แต่จริงๆที่ร้านแม่พาไม่ได้หยุด แต่ว่า ขอหยุดเพราะว่าเมื่อวานไปฉีด วัคซีนมาค่ะ ก็เลยขอหยุดอีกหนึ่งวัน วันนี้เป็นวัน Queen Birthday วันเกิด Queen ค่ะ ที่ออสเตรเลียค่ะ ไม่ใช่วันเกิด Queen จริงๆ แต่เป็นวันที่ออสเตรเลียจัดให้เป็นวันหยุดค่ะ วันนี้จะมา พามาเข้าสวนน้อยค่ะ นี่คือต้นพริก ต้นพริกน้อยค่ะ ปลูกแล้วเขาโตได้แค่นี้ค่ะ มาหน้าหนาวมาซะก่อนก็เลยได้เอาเข้ามาในไว้หลังบ้านค่ะ ก็ เหมือนจะดกนะ ลูกเบียดกันเลย <laughs> ลูกเบียดกันเลยค่ะ แต่ อยู่แค่เนี้ย อยู่ปลายต้นค่ะ มองดูแล้วเหมือนจะดก นั่นก็มีพริกแดงอยู่ลูกนึง ได้เอาเข้ามาไว้หลังบ้านค่ะ มีต้นกะเพราน้อยจะรอดหรือเปล่าเนี่ยภาวนาขอให้รอดเนี่ย อันนี้ต้น ใบแมงลักค่ะ เรียบร้อยไปแล้วค่ะ อันนั้นก็เป็นผัก สลัดหว่านไว้ขึ้นมานิดเดียวค่ะ อันนี้ปลูกต้น ว่านหางจระเข้ก็ให้มาค่ะ สวยมากเลยค่ะ ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายเลยปลูกง่ายต้นนี้ เดี๋ยวจะเอากระถางมาขยายมี 2-3 ต้น ต้นดอกไฮเดรนเยียก็ไปกับหน้าหนาวแล้วค่ะ หน้าสปริงค่ะ เขาจะออกดอกสวยมากเลยค่ะ อันนี้ปลูกต้นหอมค่ะ เป็น อีกหนึ่งความภูมิใจที่ทำได้ <laughs> เพราะปกติจะปลูกผักไม่ค่อยได้กับเขา ต้นหอมขึ้นงามมากเลยค่ะกำลังงาม จริงๆไม่ได้ตั้งใจปลูกค่ะ ซื้อ หอมเล็กมากะว่าเอาไว้มาทำน้ำพริก พอดี ตั้งใจเอาใส่ถาดไปไว้หลังบ้านให้เขาแห้งค่ะ แต่กลายเป็นว่าอากาศเย็นมา เขาชื้นค่ะ เขาออกหน่อทั้งหมดเลยค่ะในถาด ก็เลยกลายเป็นความภาคภูมิใจนี่แหละค่ะ เอามาใส่กระถาง หรือว่าเป็นเพราะเราไม่ได้ตั้งใจปลูกก็ไม่รู้นะคะ ก็เลยขึ้นมาสวยงามขนาดนี้ <laughs> แล้วก็มี สตรอเบอรี่ค่ะ เพื่อนให้ต้นมา ปลูกผักตรงนี้มันไม่สวย ก็เลยเอาสตรอเบอรี่มาลง มันก็ไม่ถึงกับสวยมาก แต่ว่าก็พอได้กินค่ะ เป็นต้นเล็กๆ ใบเริ่มเหลือง มีลูก หน่อยนึงค่ะ เมื่อวานเก็บไปกำหนึ่ง แดงๆ พอได้กินค่ะ มีลูกเล็กๆ ปลูกเองเนี่ยจะ มันหวานมากเลยค่ะ คือไม่ได้ใส่อะไรเลย คือปลูกไว้ รดน้ำบ้างเป็นบางครั้ง อันนี้ก็ ไปแล้วค่ะ น่าสงสาร อุตส่าห์รอดมาจากปีที่แล้ว พอมาเป็นลูกได้สองลูก เก็บทันลูกนึงค่ะ ลูกนึง สภาพนี้ค่ะ เหมือนอะไรไม่รู้ <laughs> อันนี้เป็นต้นราสเบอร์รี่ค่ะ ปลูกไว้ ปลูกเมื่อปีก่อน ปีที่แล้วได้กินลูกนึง <laughs> อันนี้ก็เป็นหอมเอามาลงค่ะ ต้นหอมนี่ขึ้นกำลังงามค่ะ อันนี้ มะเขือเทศค่ะ ที่ปลูกไว้ หน้าหนาวมาเขาไปเรียบร้อยแล้วค่ะ พอต้นออกแต่ ตรงนี้มันยังไม่เหี่ยวตอนนั้น ก็เลยไม่ได้เอาออก ก็เลยเหลือไว้ก็เลยเป็นสภาพนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเอาออก เป็นผักสปินิชค่ะ เอาไปผัดอร่อยค่ะ ต้นนั้นนี่มา ให้ขึ้นไปนู่นเลย มาคุมมะเขือเขาอยู่นี่แหละ อึ๊บ ไม่ยอมไปอีก ต้นหอมพอได้กินค่ะ ต้นพริกก็ไปก่อนได้กินไม่ได้กินประมาณกำหนึ่ง ต้นพริกได้กินกำหนึ่ง ผักสะระแหน่ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่จะขึ้นเต็มหมดเลยค่ะ พอดีหน้าหนาวมาเขาตายก็เลยดึงเขาออก อันนั้นจะเป็นต้นโหระพาค่ะ ตายเสียดายมากเลยค่ะกำลัง เก็บกินได้ อันนี้เป็นผักกาด คนอีสานเขาเรียกผักกาดหินอะไรนี่แหละ คนเวียดนามให้มา เพื่อนเวียดนามให้มา แต่ตัวเองกินไม่เป็นค่ะ ถ้าทำเป็นอ่อมเป็นอะไรนี่กินได้ แต่กินสดกินไม่ได้ค่ะ อันนี้เป็น ต้น คนเวียดนามให้มาค่ะ เป็นคล้ายๆผัก อะไรไม่รู้มันหอมๆค่ะ เอากินกับลาบ กินกับ ยำอะไรเงี้ยค่ะ อร่อยมากเลย กำลังขึ้นกำลังงามเลยค่ะ เสียดายมากเลย อากาศหนาวมาตายเรียบร้อยค่ะ นี่เป็นต้น ใบมะกรูดค่ะ พอถึงหน้าหนาวมาก็เก็บใบเขาแล้วเอาเข้าแช่ตู้แช่ไว้ ได้กินตลอดทั้งปีค่ะ อันนี้มะนาว มะนาวออกลูกแต่ ลูกไม่เคยโตค่ะ ออกมาเล็กๆก็ร่วงไปก่อน อันนี้เป็นต้นฟิกค่ะ มะเดื่อฝรั่ง ต้นมะเดื่อฝรั่ง หน้าหนาวมาก็เล็มเขาออก เดี๋ยวหน้า ร้อนมาก็เขาก็ออกยอดแล้วก็เป็นลูกค่ะ สวนน้อยๆค่ะ พอได้ปลูกกินนิดๆหน่อยๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดค่ะ ไม่ได้ไปไหนค่ะ ก็เลยพาเดินเล่นอยู่ในสวนนี่แหละค่ะ มาดูว่ามีอะไรในสวนที่พอจะกินได้ <laughs> ผลงานเล็กๆน้อยๆที่พยายามทำแต่ปลูกผักไม่ค่อยขึ้นค่ะ ขึ้นได้เป็นบางครั้งเป็นบางอย่างค่ะ แต่ต้นหอมนี่คือ ภูมิใจมากเลยค่ะ ปลูกทีไรก็สวยทุกทีค่ะ กระเทียมปลูกปีที่แล้วปลูกหน้าบ้าน แต่ ขึ้น ได้ไม่ถึงครึ่งเลยค่ะ เก็บปีที่แล้ว ไม่รู้มันเริ่มหายไปทีละต้นสองต้นก็เลยเก็บเข้าบ้านเลยค่ะ แล้วมาปีนี้เขาขึ้น จาก ที่ว่าเราเก็บ ไม่หมดจากปีที่แล้วเขาขึ้นมา พอได้ 4-5ต้นเห็นอยู่หน้าบ้าน ก็ พามาเดินเล่นในสวนค่ะ วันนี้อยู่บ้านคนเดียว ลูกสาวก็ไปทำงานค่ะ สามีก็ไปช่วยเพื่อนยก เอาเว่นค่ะ ก็ซื้อเตาอบใหม่ เพราะว่าเตาอบที่บ้านเขาพัง ก็เลยไม่ได้ไปไหนค่ะ อยู่คนเดียวกับหมาสองตัว <laughs> วันหยุดค่ะ ไม่ได้ไปไหนค่ะ วันนี้วัน Queen Birthday อยู่บ้านเหงาๆกับเราสามคนค่ะ วันนี้ก็ ไปฉีดวัคซีนมาไม่เป็นไรเลยค่ะ สบายดีมากๆ <laughs> กลัวมันจะปวดนะคะ ก็เลยลา บอกเจ้าของร้านล่วงหน้าไว้ว่าฉันจะไปฉีดวัคซีนนะ เดี๋ยว กลัวว่าวันต่อไปมันจะปวด เพราะไม่แน่ใจว่าจะเกิด side effect ไหม จะเป็น อะไรเหมือนที่คนอื่นเขาเป็นไหม ก็เลย ลาล่วงหน้าไว้เลยค่ะ 1 วัน นี้เป็นถัง เก็บขวดค่ะ ขวดที่ตัวเองกินแล้วก็เก็บไว้ปีนึงเอาไปขายค่ะ ได้20 ดอล 20 ดอลเป็นเงินไทยก็ประมาณ 400 กว่าบาทค่ะ ปีหนึ่ง <laughs> ว่าไม่ได้เก็บจากที่อื่นค่ะ แค่เก็บจากในบ้านเราเนี่ย ที่เรากินกันเนี่ย มัน ก็ไม่ได้มากมายอะไรค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยกินน้ำอัดลมกัน จะมีแต่ลูกสาวกิน นิดๆหน่อยๆค่ะ วันนี้อากาศครึ้มๆค่ะ หน้าหนาวจะเป็นอย่างนี้ตลอดละค่ะ อากาศครึ้ม เหมือนฝนจะตก เอาแน่เอานอนไม่ได้ค่ะ เห็นว่าหิมะจะตกเป็นอาทิตย์แล้วยังไม่เห็นหิมะเลย <laughs> สงสัยหิมะจะมากลางคืนค่ะ ก็เลยไม่ได้เห็น <laughs> ตรงเขตที่มีหิมะเขาก็จะ หิมะตกเต็มหมดแล้วค่ะ ก็จะไปเล่น หิมะกันแล้ว ถ้าจากนี้ไปถึงตรงที่เขา ทำหิมะเทียมให้เป็นสวนสนุกให้เล่นกันก็ ขับรถแค่ประมาณไม่ถึงชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าไปถึงถิ่นหิมะจริงๆ ภูเขาหิมะจริงๆ ก็จะประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าค่ะ